ฝนจะตกปล่อยปล่อยพอถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านเนอะจากไปโดน โอละโอละนอ พินยังโดดดังดงยังโดดดีดงยังโดดยังดง เฮายังหาวยังดงยังหาตังหูยังโหมยังเตย คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับบ้านยามกันบ้างเป็นไรโอละโอละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมากอดกับความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอดกอบความรักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยหัวหัวดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกกลับบ้านไหนคอยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งไม่ไปแตงเต็มหน่วยตกห่วยห่วยให้มากล้วยเต็มหวีโอ้โหโอ้ ละนอ บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกอดบางร้องคอยทุกกันโจกกลับบ้านเฮาบ่ไปทุกบันจกกลับมาแซงก็มาแตงสักคากลับลงมาเหมือนทุกแตงสักทีโอ้โอ้ ละนอ จง สงการคอยคอยเจ้าแบบว่าแบบนี้หัวใจปวดร้าวปวดร้าวไอ้ปวดร้าวปวดร้าวจังว่าเจ้าไปอยู่ไส บังไฟด้วยกันมือก่อนไอ้จังห้ำฮอนจำเด้อไอ้ห้ำห้อมฮอนหามคิดถึงเจ้าคิดถึงเจ้า หกสองสิบสองสองชั่วโมง หักเมืองที่วุ่นวายสักครั้งอบกอดความหลังหลังเราแหวนคุณที่เรายังไม่ลืมมาโอดกอบความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยหวนกลับมาไปดินอีสานกลับมาจากโรงเรียนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ ไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกจุดบังไฟคอยฝนมันตกอ่อนบอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห้งแห้งได้ไปแตงเต็มหน่วยตกห่วยห่วยให้มากล้วยเต็มหวีโอ้โหโอ้ โอ้ บุญบังไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาบุญเดือนหกอยู่บ้านเมืองก้อยทุกมันโศกกลับบ้านเฮาบ่ต้องทุกข์ต้องโศกกลับคืนมาน้ำกันสักค่ะกลับคืนมาน้ำมาแตงสักทีโอ้โหโอ้ โอ้ โอ้ฮะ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 โอ้ ยายไปเอาไมค์มาร้อง โอ้มันก็จะเสียงดังหนวกหูชาวบ้านกันหรือเปล่าแค่เสียงอย่างเดียวยังเขารำคาญแล้ว ชวนน้องล่องใต้มันเป็นเพลงอะไรวะ รู้สึกว่ายายจะชอบร้องเพลงเนาะ เพิ่งรู้ตัว ชวนน้องล่องใต้ ปูหนีบอีปี้ดีกว่า ก่อนกลับบ้านปูหนีบอีปี้ดีกว่า มันจะขึ้นเนื้อเพลงปะเนี่ย คืออีเป็น แต่ว่าซื้อเล่นหนูเอิญกับปี อีแม่ตั้งให้ย้อนตัวดำปิดปี แต่ก็ยินดีและภูมิใจ ออกเพราะเขามาลางานแต่ง ก็เลยต้องแจ้งให้หยุดเรียนหยุดสอนจังแม่นดีใจพี่เจนจะอ่อนมือนี้จิคอนตั้งลงทง ให้เปรียบม้วนปูปูกับปะฟอยเอามาปนให้อายได้กินนำกันกลไปดีๆทำไมถึงเป็นอย่างนั้นอายจ้ามาซอยปิแน่